ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม คีล็อกเกอร์เกมเมอร์ทีวีนะครับ วันนี้เรามา เอาชีวิตรอดใน ป่าอันยิ่งใหญ่ part 2นะครับ โอเค เรามา part 2เนี่ยผมสัญญาไว้ว่าจะพาไปตามหาแกะตัวที่3กันนะครับ เพราะผมเห็นเนี่ย2ตัว ก็ฆ่ามาได้ เดี๋ยวขอติดต่อไปตอน ผมกำลังจะ โอเคมาเราจะไปเริ่มตามหาแกะกันนะ เฮ้ย เอา อาจจะ เอ้า <laughs> เห็นไวจัง เฮ้ยแกะ ไม่ผมฟาดโดดี หายากนะเราเนี่ย โอเคตัวที่3 <laughs> ก็เอา ก็ยังเป็นสตันแมนยังไม่หายเลยนะ ตีม้าทีนี่ ด้องนะบอกด้อง ไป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  ตามหาอะไร อาหารก็มีครบ ดูดูดู โอเค <laughs> แล้ว ม้ายังไม่ตายนะ เดี๋ยวเราพาขึ้น โอเค ม้า เราจะไม่เป็นไร ม้านะ แล้วจะเอาม้าขึ้นอ๋อขึ้นได้แล้วโอเคต่อบล็อก โอเคถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะครับโอเค เราทำอะไร ไม่มีอะไรทำแล้ว ก็ เอาอะไร หาอะไรหาอาหาร เฮ้ยลงเหมืองเปล่า ลงเหมืองก็ได้ผมชิลแล้ว part เนี้ย part แรกก็มีเสียงรบกวนค่อนข้างเยอะ ผมไปดูมาแล้วแหละอ่ะ โอเค part นี้จะมีอะไรเพราะเจอแกะแล้ว <laughs> เฮ้ย อ้าวมีแกะเล็กด้วย แกะเล็กเอ้ยม้าลองลงน้ำดูไหมน้ำลาวา นายลองดู โอเคถ้าไอก็ขอโทษด้วยนะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะ ไอ้แกะโง่ ผมก็ยังเป็นสตันแมนยังไม่หายเลย เฮ้ยทำลานจอดม้าดีป่ะ part นี้ โอเคทำลานจอดม้ากัน ทำลานม้ากัน ขอ ไม่ต้องลานตรงนี้ โอเค ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วย ขอโทษมาสักกี่ครั้ง แล้ววันเนี้ย เยย่อลง โอเค นี่บ้านเรานะ บ้านเรามีแค่นี้นะครับผม ก็เสียงรบกวนค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างบ้าอะไร ค่อนข้างเยอะ ต้องไปที่ไหนสักแห่งนะ เสียงรบกวนนะยังมีอยู่นะครับ เดี๋ยวผมขอตัดต่อไปตอนที่ไม่มีเสียงรบกวนก็แล้วกันนะ โอเค เสียงรบกวนไปแล้วนะ นะครับตัดต่ออีกแป๊บ โอเคครับ กลับมากันแล้ว เมื่อกี้ตัดต่อไปก็คือ กลัวมีเสียงรบกวนนะ เพราะอาจจะ มีเสียงรบกวนได้มากเลยนะ ก็จะเอา บ้านหลังนี้ก็ได้อ่ะบ้านหลังนี้ บ้าน เอาบ้านหลังนี้ เอาบ้านหลังนี้นะครับ เราจะมาเอาบ้านหลังนี้ โอเค เสียงรบกวนอีกแล้ว ขอนอนแป๊บ นอนแป๊บ ให้มันตื่นที่นี่ ตื่นสิ What the heck โอเค โอเค หลับหลับหลับ หลับหลับหลับไป หลับไป หลับไป อ้าว ตื่นแล้ว ขอเอาบ้านหลังนี้ก็ได้ มา เอาบ้านหลังนี้ ม้า เอ้ย ม้าเข้าจอดบล็อกหนึ่งได้ป่าวะ ม้าผมหาย อ๋อ นั่นไง ม้า ขอขี่แป๊บ โอเค เราจะทำลานจอดม้าให้นายนะ แต่ข้างในบ้านอะ ถ้าจะเอาม้าไปเลย เอา ม้าเข้าไม่ได้ป่าวะ ม้าเข้าไม่ได้ ต้องทำลานแยกเว้ย เฮ้ย เอาลานม้าผมตรงนี้ดีกว่า ตรงบ่อน้ำผมจะถมไว้ เฮ้ย โอเค จอดทิ้งไปมั่วละ อ่ะ ไปเลย ไปเลยนะ ต้องเข้าใจเราหน่อย อาจจะใช้นายไป อาจจะใช้นายไปเล่น ไป หาอาหาร อาหารแถวนี้ไม่ต้อง ต้องเอาไปนอกหมู่บ้านเท่านั้น จะหาได้ น้ำชิบหาย <laughs> น้ำ ไปแล้ว ไปแล้วนะ ได้ไปหาแกะอีกตัว ไปหาไปหาเรื่อยๆน้ำนี่มึงดักไว้ตลอดทางเลยใช่ปะ เฮ้ยนี่ไงแกะสองตัว แกะสองตัวเปล่าวะ เผื่อมีผมได้เชิญใครมาเล่นต้องอ้าว เจอแกะเยอะเลยอาจผมจะเชิญใครมาเล่น ผมต้อง โอเคเดี๋ยวขอตัดต่อไปแป๊บนึงมันเป็นแหลกๆ โอเคหายแหลกแล้ว หายแหลกบ้านพี่มึง ยิ่งแหลกยิ่งแหลกยิ่งแหลกเลยยิ่งแหลกเลย แหลกมาเว้ยเอ้า มาไม่เชื่อฟังกูเดี๋ยวฟาดแม่งทีตาย โอเค เสียงรบกวนนี่เยอะมาก ฟาดครั้งหนึ่งดับ ดองครับจังหวะนี้ดอง โอเคหาไปแค่สองเตียงก็พอ อาจจะเอาหาอีกก็ได้อะ ผมหาอีกไปหาไปเลย ไม่เคยหวั่นเกรงอยู่แล้ว <laughs> มาสิมาสิ โอ้โหแหลกแหลกโคตรเลยมาใกล้พีระมิด พีระมิดแห่งซวยพีระมิดแห่งซวย เฮ็ดเคพีระมิดแห่งซวย จะระเบิดแม่ง เฮ้ยเจอ เฮ้ยเจอผีใส่ชุดเกราะไม่เป็นไร ลงไปเลย แหลกเลยครับจังหวะนี้ เจอผีใส่ชุดเกราะเขาเราต้องเข้าไปบวกเข้าไปอะ ไม่ได้ชุดเกราะอีก กำแล้ว โอเคแดก เฮ้ยเจอแกะเว้ย เหมือนผมจะเจอแกะ แกะต้องสูญพันธุ์โอ้ยกินแต่หญ้าเว้ยบัดซบ แกะลูก แกะ เอ้าแกะดำเหรอวะ เอ้า ได้เอ้าโอ้นี่ไงแกะขาวมาด้วย แกะขาวโอ้โหเจอแกะขาวสอง แกะดำนี่ทำอะไรได้วะ นี่วางได้ <laughs> วางได้ เฮ้ยแกะขาวกระโดดคิดคิว โอเคอาหารเริ่มเยอะแล้วอาหารเริ่มเยอะแล้ว โอเคเดี๋ยว กลับหมู่บ้านนะ คลิป2อาจจะสั้นนิดนึงเพราะมันไม่มีอะไรทำไงคลิป3อาจจะลงเหมืองนะ คลิป3ลงเหมืองนะครับคลิป3ลงเหมือง โอเคต้องกลับอย่างโดยเร็วเลยกลับอย่างโดยเร็ว เป็นแหลกๆวะแต่ตัดต่อแป๊บ โอเค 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 ไป ไม่ต้องไปสนใจเสียงรบกวนนะ โอเค เราไปได้เลย ยังไงหมู่บ้าน แล้วจอดไว้ทิ้งไว้ไหนก็ได้นี่หว่า มานี่หว่า เอาจอดทิ้งไว้นี่ ในบ้านผมอะ บ้านหลังที่แปลก นะ อาจจะ เฮ้ย ไม่ได้อ่านกลับนี่ร้องเลยนะ โอเค ได้อ่านกลับ โอ้ย หลงไปตบม้าตายซะงั้น เอ้ย เราเนาะ บ้านหลังไหน โอ้ หาบ้านไม่เจออีก <laughs> บ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้ โอเค โอเคนะครับ เอ้ย เตียงนอนหาย อ๋อ อ๋อ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ช่างมัน ฮะ ได้ธนูด้วยเว้ย โอเค หลงตบม้าอะตายซะงั้น โอเค พาร์ทนี้อาจจะมีการตัดต่อมากนิดนึงนะครับ ก็มีการเสียงรบกวนแล้วก็แหลกด้วยแหละครับ ประเด็นนะครับ ประเด็นคือแหลกแล้วก็เสียงรบกวนนะครับ ก็ใครชอบก็กดไลค์ ชอบมากๆกดซับนะครับ วันนี้แน่นอนครับ ขอบคุณมากครับ สกินกากไหม อาจจะคลิปสั้นนิดนึงก็ขออภัยท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ เราเป้าหมายพาร์ท 3 ของเราคือลงเหมืองนะครับ พาร์ทนี้เราคงจะหาอะไรเตรียมพร้อมตัวได้แล้วล่ะ โอเค ไปแล้วครับ บาย